มูวิธีต่างๆเนี่ยเราก็จะมีโชคมีลาภทางการเงินเข้ามาอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวมีเพื่อนฝูงชวนไปเหมือนลากพาไปอะไรเป็นงานกึ่งเที่ยวเที่ยวไปทำงานไปแต่ถึงไม่ได้ไปขอคู่ไปขอเรื่องเงินก็จะเจอคู่จากทริปนั้นๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับผม HORAWEALTH คลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคม 2568 นี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ้าวอีก2เดือนสุดท้ายเท่านั้นก็จะถึงช่วงเวลาสำคัญของดวงชะตาของมนุษย์ทั่วทุกคน เนื่องจากพฤษภาที่จะถึงนี้ดาวใหญ่ย้ายพร้อมกัน3ดวง ก่อนอื่นแล้วก็ดูดวงมีนาก่อนเนาะ เรื่องพฤษภาเป็นต้นไปค่อยว่ากันนะครับดวงมีนาจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะครับเดือนมีนาจริงๆดาวหลายดวงก็ยังคล้ายๆเดือนกุมภาที่ผ่านมาเพราะว่าดาวศุกร์ก็ยังไม่ย้ายไปไหนคือยังคงเสถียรภาพเดินคู่ตุนาหงันกับดาวราหูคู่ลุ่มหลงมัวเมาจัดหนักจัดเต็มอยู่ในราศีมีนยังอยู่ตรงนี้อีกนานเลยอยู่ไปถึงมิถุนาเลยนะครับมันก็จะมีแค่ดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ที่จะเคลื่อนย้ายก็คือดาวอาทิตย์นะครับผม เอาหัวข้อแรกก่อนเลยหัวข้อแรกภาพรวมนะครับของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้าง ดาวเกตยังอยู่ในภพการเงินนะแต่จะอยู่ในภพนี้อีกแค่เดือนเดียวแล้วนะแล้วเดี๋ยวเดือนถัดไปนี่จะเข้าทับลักราศีสิงห์เลยไอตอนอยู่ในภพการเงินนี่แหละสนุกเพราะมันเล็งราหูกับดาวศุกร์ นะเป็นคู่เป็นพลังแบบ6 8 9เลยเป็นไง ช่วงนี้ละดาวราศีสิงห์เนี่ยที่ยังมีความทุกข์จากดาวเสาร์อยู่ยังไม่ไปไหนเนี่ยแต่ก็ยังสามารถใช้พลังของ6 8 9เนี่ย เพื่อที่จะมาเป็นความสุขความลื่นลมเป็นโชคลาภกับชีวิตได้ดาวเสาร์จะทับกับทับไปเอ้ยจะเล็งกับเล็งไปแต่ท่านก็ยังมีดาวอื่นช่วยอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะครับดาวเก้าที่อยู่ในภพการเงินเนี่ย มันก็จะทำให้เราเป็นไง ถ้าเราหมั่นทำบุญสวดมนต์กรวดน้ำขอพรหรือไปมูวิธีต่างๆเนี่ยเราก็จะมีโชคมีลาภทางการเงินเข้ามา แต่ถึงไม่มูดาวเกตเข้าอย่างนี้ก็จะมีเหตุให้บังคับให้ไปมู เขาเรียกว่าดาวเกตเป็นศูนยพาหะนำหน้าลัคนาเหมือนขับรถพามึงไปเลย จบ พาไปไหว้พระ9วัดทำสังฆทาน9ที่ มู9แบบอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวมีเพื่อนฝูงชวนไปเหมือนลากพาไปเขาไปคนเดียวเขาเหงาไง เขาก็ชวน ชาวราศีสิงห์ไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวก็คงได้มูแบบเมามันเพราะ68มันเป็นสภาวะแบบลุ่มหลงงงง และดาว9ก็คือมูก็คือมูแบบงงง มูไปด้วยเที่ยวไปด้วยกินไปด้วยช้อปปิ้งไปด้วยอะไรอย่างงี้บางคนอาจจะมีไปต่างประเทศไปมูที่ฮ่องกงไต้หวันอะไรก็ตามแต่นึกออกไหมวัดที่เขามูกันดังๆเนี่ย วัด เจ้าแม่กวนอิมที่ฮ่องกงวัดแชกงหมิว เจ้าพ่อแชกงหมุนกังหันเรียกทรัพย์อะไรเงี้ยนะครับหรือวัดหวังต้าเซียนผูกด้ายแดงอะไรประมาณก็จะได้ไปหมดอ่ะนึกออกปะต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดนะไต้หวันก็จะมีวัดมูอะไรพวกนี้เหมือนกันญี่ปุ่นนี่ก็จะมีหลายวัดเลยโหสายมูเยอะเลยวัดน้ำใสวัดคิโยมิสึเนี่ยขอความรักก็ดีอะไรเงี้ยนะครับผม ประมาณนั้นเดี๋ยวได้ไปสารพัดรูปแบบนะครับผมลักษณะดาวประมาณนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะแบ่งเป็นเรื่องๆนะครับธุรกิจการงานการเงินความรักและสุขภาพนะครับหัวข้อแรกธุรกิจการงานนะครับผมธุรกิจการงานสนับสนุนรายการโดยคอร์สเลข7ตัว9ฐานมหาสัตตเลขนะครับผมวิชาเลข7ตัวเนี่ยถือว่าเป็นวิชาที่ง่ายกว่าโหราศาสตร์10เท่า10เท่า100เท่าเลยใน หมายถึงง่ายในช่วงเริ่มต้นนะแต่ถ้าแบบลงลึกขั้นสูงขั้น advance นี่มันก็จะมีอะไรที่ยากกว่าเหมือนกันแต่หมายถึงว่า คนจะเริ่มต้นน่ะรู้สึกว่าอยากจะทำยังไงดีถึงจะดูดวงให้ตัวเองได้ดูให้คนรอบข้างได้ดูให้คนในครอบครัวได้แบบเริ่มง่ายๆไม่ต้องมามึนงงกงกงมาก ก็เริ่มจากเลข7ตัวดีที่สุดเพราะว่าหนึ่งก็คือไม่ต้องรู้เวลาเกิดก็ดูได้อันนี้คือข้อดีบางทีเรารู้แต่คนที่เราจะดูให้เขาเขาไม่รู้พ่อเราไม่รู้แม่เราไม่รู้เลยเราอยากจะดูดวงให้เขาทำยังไงอะไรเงี้ย อะไรประมาณนี้เราก็สามารถดูได้โดยไม่ต้องรู้เวลาเกิด สองก็คือเราไม่ต้องมานั่งจดนั่งจำดาวประจำราศีต่างๆราศีเมษเราต้องจำว่ามันเป็นดาวอังคารราศีพฤษภมันเป็นดาวศุกร์ อันนี้ดาวประจำราศีนะไม่เกี่ยวกับดาวในดวงเรานะคนจะชอบสับสนสองอย่างเนี้ยดาวประจำราศีกับดาวในดวงเราแต่เลข7ตัวก็คือตัดเรื่องราศีทิ้งไปเลยก็จะมีแต่ดาวกับภพเรือนคำว่าภพเรือนแปลว่า เรื่องราวในชีวิตซึ่งเลข7ตัวจะมีทั้งหมด21เรื่อง ในขณะที่โหราศาสตร์มี12เรื่องเลข7ตัวมี21เรื่องนะครับ ก็จะสามารถใช้ดูชีวิตเราได้ถึง21เรื่องเลยนะครับผม หรือถ้าใครมีเวลาเกิดก็สามารถเจาะจงลงไปได้ละเอียดขึ้นอีกแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ดูได้เขาเรียกว่าเป็นทางเลือกให้ไงนะครับผมเลข7ตัวนี้สามารถใช้ในเมื่อเราดูเป็นแล้วนะหมายถึงว่าวิชาพื้นฐานเราเป็นแล้วนะ21ภพเรือนเรารู้แล้วแล้วก็ดวงดาวมีอะไรบ้างเรารู้แล้วอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยเรารู้แล้ว ทีนี้เราสามารถสมพงษ์คู่ได้ แปลว่าเราเอาดวงของเรากับดวงของคู่ครองหรือหุ้นส่วนมาผสมกันเกิดเป็นดวงที่3เราจะรู้ได้เลยว่าเรากับอีตาคนคนเนี้ย ทำงานทำมาหากินอะไรร่วมกันแล้วดี หรือทำอะไรที่ไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับมัน นึกออกปะแต่ละคนน่ะมันจะดีกับเราเรื่องหนึ่งไม่ดีกับเราอีกเรื่องหนึ่ง เช่นกับเพื่อนคนนี้เหมาะกับการที่จะไปมูกับมันที่ฮ่องกงแต่อย่าชวนมันทำมาหากิน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย หรือสามีคนนี้นะครับเราควรจะให้เขามาอยู่บ้านเราเราอย่าได้ไปอยู่บ้านมันเด็ดขาดไม่ดีไม่ดีกับชีวิตคู่อะไรเงี้ยมันก็คือเราสามารถจะรู้ได้ว่ากับคนคนเนี้ย มันออกมาเป็นดวงที่3แล้วเนี่ยมันจะเด่นเรื่องอะไรด้อยเรื่องอะไรนะครับผมแล้วก็เมื่อเรารู้เรื่องเลข7ตัวแล้วนึกออกไหมพอเรารู้เรื่องเลข7ตัวแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นพื้นฐานที่จะไปต่อยอดเรื่องอื่นๆได้ เรื่องนึงก็คือสมพงษ์คู่อีกเรื่องนึงก็คือว่าดูฤกษ์ส่วนตัวได้ เราสามารถเอาดวงเรากับดวงวันเดือนปีที่จะทำสิ่งสำคัญที่จะไปสัมภาษณ์งานที่จะไปออกเดทที่จะไปเปิดร้านใหม่อะไรก็ตามแต่เอาดวงวันนั้นกับดวงวันเกิดเราเนี่ยผสมกัน แล้วดูซิว่าดวงออกมาเป็นยังไงถ้าออกมาดีก็คือ ทำแล้วดีนึกออกปะ หรือมันก็จะมีอีกดีดีเรื่องอะไรและถ้าไม่ดีไม่ดีเรื่องอะไรเราจะได้รู้ว่าถ้าเรามีร้านอาหารร้านนี้ มันดีทุกเรื่องเลยนะยกเว้นมึงห้ามมีหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นร้านอาหารร้านนี้ถ้ามาบวกกับดวงเราแล้วถ้าเราเปิดฤกษ์วันนี้เนี่ยควรจะขายต่างชาติ อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฤกษ์ส่วนตัว ซึ่งฤกษ์รวมเราก็ต้องรู้ด้วยนะมันก็จะมีวิธีดูต่างๆนานาในปฏิทินวันวันนี้เป็นวันธงชัยวันนี้วันอาทิตย์บดีวันอุบาทไอ้พวกนี้เราก็ต้องดูด้วย ตกวันอุบาทวันโลกาวินาศเราก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับมันอันนี้ก็เรียกว่าฤกษ์โดยรวม ทั้งโลก ก็คือไอ้วันไหนดีไม่ดีโดยรวมเราต้องรู้ด้วยแต่ว่าเราต้องดูด้วยว่าวันนั้นน่ะกับดวงส่วนตัวเราเนี่ยมันดีเรื่องอะไรไม่ดีเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ Line ID NIC 3636 นี้นะครับมีทั้งเรียนกลุ่มและเรียนเดี่ยวนะครับ เรื่องธุรกิจการงานของชาวราศีสิงห์นะครับผม พูดง่ายๆเวลาตั้งชื่อว่าธุรกิจการงานเนี่ยความหมายก็คือว่าทั้งคนที่ทำงานประจำทั้งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็คือดูหัวข้อนี้ได้หมดนะครับดาวที่ใช้ดูก็คือดาว6หรือดาวศุกร์นั่นเองก็ยังอยู่ภพมรณะคู่กับราหูอยู่ มันก็ยังเป็น feel ว่าแม่งไม่อยากทำงาน มันยังเป็น feel อยู่ในสภาวะทิ้งตัวยังเป็นอารมณ์ตะและแต่แต่คือดาวเสาร์มันเล็งมาหลายปีจนมันจะออกอยู่แล้วไงแล้วกูจะอ้วกอยู่แล้วนึกออกปะ กันรอมันออกก่อนแล้วค่อยทำงานแล้วกันว่าบางคนคิดอย่างนี้ไงบางทีดูหลายคลิปทั้งดูช่องผมด้วยดูช่องคนอื่นด้วยก็รู้ว่าเดี๋ยวดาวเสาร์จะออกแล้วแล้วราหูจะเข้าแทนช่วงนั้นค่อยมาคึกคักทำอะไรก็ค่อยว่ากันแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ทำอะไรไปแม่งก็ไม่ work ไม่ได้ผลช้าไม่สำเร็จงั้นกูเที่ยวแล้วกันช่วงนี้งานมันเลยเป็นงานกึ่งเที่ยวเที่ยวไปทำงานไป เช่นเพื่อนชวนไปมูอ่ะที่บอกไปในภาพรวมอ่ะไปวัดแชกงหมิววัดเจ้าแม่กวนอิมวัดหวังต้าเซียนไปไหว้เทพที่มาเก๊าไปอะไรก็ตาม นั้นก็หาโอกาสติดต่อกับต่างชาติไปด้วย บางคนพูดภาษาเขาเป็นหรืออะไร อะไรไงคลิปขอ contact เอาไว้ ร้านขายของที่ระลึกแถวนี้มันทำยังไงถึงขายดีว่าเรียนรู้ไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้ทำไง เรียนรู้ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสภาวะเที่ยวไปทำงานไปกินกาแฟร้านนี้ก็เรียนรู้ไว้ก่อนมันมีวิธีทำยังไงจัดโต๊ะจัดฮวงจุ้ยยังไงมันถึงจะขายดีว่าเก็บข้อมูลไว้ก่อน ค่อยทำจริงหลังพฤษภาดวงเป็นอย่างนั้น นึกออกปะซึ่งชาวราศีสิงห์หลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ถึงคนจะไม่รู้มันก็ยังไม่อยากจะทำตอนนี้อยู่ดีมันจะคิดว่าเดี๋ยวหลังพฤษภากูค่อยทำแล้วกัน ถึงเขาจะไม่เคยรู้ดวงเลยนะเขาก็จะมีสภาวะจิตว่าหลังพฤษภาดีกว่ากลางๆเดือนไปก่อนอะไร มันเป็นอัตโนมัตินึกออกปะคือดวงดาวมันทำให้เขาคิดอย่างนั้น นะครับผมช่วงนี้บางทีไปต่างประเทศไปอะไรก็เจอคู่เจออะไรไปด้วยนะมันเกี่ยวพันกันหมดนะ หรือบางคนถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานก็จะเป็นงานพวกขายประกันไปเลย งานมรณะไงเกี่ยวข้องกับประกัน ประกันสุขภาพประกันมรดกประกันโรคร้ายแรงอะไรเงี้ยหรืองานมรณะก็เกี่ยวข้องกับงานที่มันต้องพัดถิ่นไปทางไกลๆวิ่งเต้นตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะชีวิตนี้แม่งเจอตมตลอดจนจะได้กับตมอยู่แล้วอะไรเงี้ยนึกออกปะมันจะเป็นสภาวะงานประมาณเนี้ย วิ่งไปวิ่งมาดูหัวหมุนบ้านมีไว้ให้คนใช้อยู่อะไรช่วงนี้เป็นสภาวะอย่างนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ลงหลักเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่นะครับและประกอบกับดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์เนี่ยหลังกลางเดือนไปก็ไปตกภพมรณะอีก คือมรณะล่อไป3ดวงเลย <laughs> ประมาณว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่คิดจะกระทำอะไรทั้งนั้น และอีกอย่างหนึ่งเป็นสภาวะที่จะเป็นช่วงที่จะต้องลดอีโก้ตัวเองลง ไอ้ลดไอ้ภาวะเกียรติและศักดิ์ศรีที่ค้ำคอมอยู่เนี่ยลดลงไปอยู่ๆมันอยากลดเองนะ ไม่ใช่ว่าดูดวงแล้วเขาบอกให้ลดไม่ใช่นะอยู่ๆมันอยากลดเอง อยู่ๆมันลดอัตราลงไปแบบเฉียบพลัน มันเหมือนเวลาเราเมาเหล้าแล้วเราก็ไม่ได้ถือเนื้อถือตัวอะไรเหมือนตอนเราไม่เมานึกออกไหม สภาวะมันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วมันก็ทำอะไรตามหัวใจมากขึ้นนะครับช่วงนี้มันก็จะเป็นสภาวะที่ มันดีมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณได้เงินอะไรในตอนนี้นึกออกป่ะแต่มันจะดีในระยะยาวครับในธุรกิจการงานก็ ประมาณนี้นะครับผมต่อไปหัวข้อการเงินหัวข้อการเงินนี่โดดเด่นเรื่องดาวเกตที่พูดไปตอนต้นก็คือถ้าใครมีปัญหาการเงินอยู่มีปัญหาหนี้สินอยู่อันเกิดจากการที่มีดาวเสาร์มาเล็งลักเนี่ยมาตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วเตรียมจะออกด้วยเนี่ย ไอการเตรียมจะออกเนี่ยมันจะแรงขึ้น <laughs> ถ้าใครมีปัญหาการเงินอยู่มีปัญหาหนี้สินอยู่ต้องใช้หนี้แทนผัว ผัวทิ้งไปแล้ว ดันค้ำประกันให้มันไปแล้ว เจ้าหนี้ก็เลยตามกูตามผัวไม่เจอมันอันตรธานหายจากโลกมนุษย์ไปไหนไม่รู้กูต้องใช้หนี้แทนมันอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะถ้ายังมีปัญหาพวกนี้อยู่เนี่ยนะก็คือดาวเกตก็คือเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาช่วยชาวราศีสิงห์ถ้าชาวราศีสิงห์อยู่ในศีลห้าอยู่ในความประพฤติปฏิบัติธรรมอันดีเข้าวัดทำบุญทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำขอพรมูเตลูอะไรก็ว่าไปเนี่ยที่มันเกี่ยวกับประมาณอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์ทางการเงินเกิดขึ้นแน่นอนภายในเดือนนี้แคปเจอร์ นะครับผมนั่นแหละแต่มันก็จะเป็นอารมณ์ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรมากเหมือนกับอย่างที่บอกเพื่อนชวนไปเที่ยวชวนไปมูเที่ยวไปมูไปนึกออกป่ะเหมือนไปทางเหนือมันก็ไม่ได้ไปมูอย่างเดียวมันก็ไปขึ้นดอยด้วย ไปกินกาแฟด้วย เข้าใจ feel ไหมไปกินกาแฟด้วยไปขึ้นดอยด้วยไป ถ้าไปทางอีสานก็ไม่ได้ไปไหว้อย่างเดียวใช่ไหมมันก็จะมีน้ำตกมีอะไรด้วยไปวัดอื่นๆด้วยไปสถานที่ทางศิลปะวัฒนธรรมด้วย แล้วก็ไปมูด้วยมันก็เลยเป็นสภาวะที่เราไม่ได้แบบว่าโอ้ยมุ่งหวังตั้งเอาว่าต้องได้อะไรมากก็คือไปมูตามที่เขาบอกว่ามูยังไงไปทำบุญไปขอพรตามเทศกาลประเพณีของแต่ละที่ ที่เพื่อนชวนไปอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วปรากฏว่าก็ได้ผลเกิดปาฏิหาริย์เรื่องเงิน อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คืออยู่ๆเงินก็คล่องตัวขึ้นมีเงินไม่ใช้หนี้หรือเจ้าหนี้ยกหนี้ให้เลยอะไรเงี้ยได้หมดนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับ หัวข้อต่อไปเรื่องความรักนะครับผม มีเกณฑ์พบคู่ครองจากการเดินทางไกลเนี่ยแหละไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยอาจจะไปกับเพื่อนก็จริงแต่ไปเจอผัวเอาข้างหน้า ไปต่างประเทศไปวัดหวังต้าเซียนผูกด้ายแดงเทพเจ้าจันทราผูกไปผูกมาหันมาทางขวาเจอเนื้อคู่ทันทีแม้กามเทพทำงานเร็วมาก เขาก็ขอคู่เราก็ขอคู่ ก็เลยเจอกันพอดีอะไรประมาณนี้แต่ถึงไม่ได้ไปขอคู่ไปขอเรื่องเงินก็จะเจอคู่จากทริปนั้นๆมันมีเกณฑ์จะเจออะไรแบบนี้แต่มันจะเป็นสภาวะที่แบบมันจะเป็นสภาวะที่ฉาบฉวยแบบรวดเร็วมากเจอปุ๊บแอบแซบกันคืนนั้นทันที สภาวะอารมณ์เปลี่ยวนึกออกปะ เพิ่งดูหนังเรื่อง Friends with Benefit จบเกิดอยากทำตามอะไรเงี้ยนะมันเป็นสภาวะอารมณ์เปลี่ยวที่มันเกิดขึ้นพอดีอีตาคนนั้นอีนางหนูคนนั้นผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็อาจจะกำลังเพิ่งจะโดนทอดทิ้งมา8วัน6วันเลยก็ว่าไป ก็เลยหน่อยก็เลยมาเที่ยวคนเดียว หน่อยไงหน่อยก็เลยมาเที่ยว อารมณ์ว่าหน่อย เขาก็หน่อยเราอาจจะไม่ได้หน่อยเท่าไหร่เราเครียดเรื่องหนี้อยู่ก็เลยไม่มีอารมณ์มันหน่อยเรื่องรักแต่ก็คือไปเจอเขาพอดีแล้วเกิดอารมณ์เปลี่ยว พอมีอารมณ์เปลี่ยวเกิดขึ้นเป็นยังไงครับ เรา ไปกับทัวร์นึกออกไหมนอนโรงแรมเดียวกันแค่คนละห้องเราก็นอนกับเพื่อนห้องนึงอีตานั่นมันก็นอนห้องมันคนเดียวปรากฏว่าดันชั้นเดียวกันเจอกันในลิฟต์อะไรก็ไม่รู้นะ เจอกันในทัวร์ร่วมโต๊ะเดียวกันอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างนั้นนะสานสัมพันธ์คุยไปคุยมาถูกคอเรากับผูกพันกันมา10 ชาติ ก็เลยบอกเพื่อนว่านอนคนเดียวแล้วกันนะคืนนี้ฉันจะเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกห้องนึง ห้องเพื่อนที่ห้องที่กูนอนกับมึงนี่ฝุ่นมันเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรก็ว่าไป นะครับผม ก็ประมาณว่าทริปนั้นอาจจะไม่ได้นอนห้องเพื่อนที่ไปด้วยกัน <laughs> มีความเป็นไปได้สูง นะครับผม feel นั้นแหละอย่าคิดเยอะและแถมช่วงนี้ดาวอาทิตย์เสียด้วยดาวอาทิตย์เสียแปลว่าอะไร ความวางฟอร์มรู้สึกว่าต้องหยิ่งในเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งกุลสตรีไทยเนี่ยอยู่ๆไอ้สภาวะนี้มันหายไป กำแพงที่กั้นไว้พังทลายลงเฉียบพลันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าอีโก้ไม่มีอีโก้ไม่มี ตัณหาก็มาเต็มที่นึกออกไหม <laughs> เหมือนช่วงแบบเมาเหล้านั่นแหละช่วงนั้นก็จะมีใจคอฮึกเหิมอะไรประมาณนี้เรื่องความรักก็เลยเกิดขึ้นได้ง่ายครับ เป็น feel นั้น ต่อไปเรื่องสุขภาพที่ต้องระวังเรื่องการท่องเที่ยวเตลิดเปิดเปิงต่างๆนานาเนี่ยเพราะว่าไม่อยากจะทำงานทำการแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราไปนู่นไปนี่เดี๋ยวก็มีปาร์ตี้เฉลิมฉลองสังสรรค์อะไรต่อมีอะไรบ่อยแน่นอนมันต้องมีแอลกอฮอล์เป็นของคู่มนุษย์ถูกไหมครับ และพอมันมากไป แล้วมันเคลิบเคลิ้มเกินไปมันกินเพลิน พอมันกินเพลินไอตอนกินมันยิ่งกินยิ่งสุขเราไม่รู้สึกว่ามันอืดท้องแสบท้องหรืออะไรทั้งสิ้นก็กินเอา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  แล้วรู้ตัวอีกทีมันก็ เกิดผลเสียต่อร่างกายอาจจะแพ้แอลกอฮอล์แพ้กลูเทนจากข้าวสาลีของเบียร์อาจจะเกิดสภาวะลำไส้แปรปรวน มันเกิดได้หลายอย่างมันไม่ใช่แค่เรื่องตับอย่างเดียวนะมันเกิดได้หลายอย่างหรือแม้แต่คนไม่ได้กินแอลกอฮอล์ แต่กินขนมหวานกินน้ำอัดลมกินอะไรที่มันเกี่ยวกับปาร์ตี้เยอะแยะจนกระเพาะลำไส้ทำงานหนักอันนี้ก็ด้วย มันจะเกิดสภาวะไอ้เกี่ยวกับร่องเกี่ยวข้องกับการกินมากเกินไปหรืออะไรพวกนี้แหละจนมีผลต่อระบบย่อยระบบขับถ่ายในร่างกาย อันนี้ก็เป็นเรื่องของสุขภาพ จะเน้นไปทางประมาณนี้มากกว่า ครับอย่างอื่นไม่ได้มีอะไรมากแต่ไอ้ความตึงเครียดของดาวเสาร์มันก็ยังทำให้คุณอาจจะเป็นไมเกรนหรืออะไรได้อยู่แต่ผมเห็นว่าคุณก็เป็นแต่แล้วไอ้ความเครียดน่าจะน้อยลงอาการป่วยก็เลยเปลี่ยนจากโรคเครียดโรคไมเกรนไปเป็นในเรื่องกระเพาะลำไส้แทนดูสภาพมันน่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับผม แล้วช่วงนี้และเดือนนี้ดาวตกภพมรณะเยอะต้นเดือนก็จะมีพุธศุกร์ราหู แต่พอกลางเดือนพุธออก อาทิตย์เข้าแทนเห็นไหมมันมีดาวตกภพมรณะเยอะมันก็เลยระวังเรื่องการเจ็บป่วยเยอะ ดาวอาทิตย์เนี่ยก็ระวังเรื่องร้อนในบางทีกินแอลกอฮอล์มากมันก็ร้อนไงมีฤทธิ์ร้อนถูกไหม ที่มันแอลกอฮอล์เยอะๆถ้าเบียร์นี่มันจะไม่ค่อยร้อนแต่อย่างอื่นนี่ร้อนนะครับผม ดังนั้นมันก็ระวังเรื่องร้อนในเฉียบพลันเหงือกอักเสบเป็นแผลที่ปากต่างๆนานาโรค ร้อนภายในร่างกายนึกภาพออกไหม เป็นไข้เป็นอะไรได้ พวกนี้เอาต้องระวังหลายอย่างดาวพุธก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องช่องคอ กล่องเสียงกรดไหลย้อนนะครับผมปัญหาสุขภาพตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นหลักๆไม่มีอะไรดวงหลายอย่างก็ค่อนข้างจะดีเพียงแต่มีเตือนเรื่องหนึ่งพอดีหัวข้อการเงินลืมพูดไอ้ช่วงต้นเดือน 1-16 ระวังรายจ่ายเฉียบพลันนะครับกระทันหันแต่ก็เป็นรายจ่ายเพื่อสนองตัณหาตัวเองนั่นแหละแต่บางทีมันก็กระทันหัน นิดหนึ่งนะครับผมอันนี้ต้องระวัง จบหัวข้อของราศีสิงห์ประจำเดือนมีนานะครับพบกันใหม่ดวงราศีสิงห์เดือนเมษายนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ